สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้เราจะมาแนะนำแนวทางในการเล่น The Batman นะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมกะจะเอามากดยอนนะครับผม แต่บังเอิญนะครับผม นะ ได้กดนาคอสแทนนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ก็เกมนี้นี้ผมกะจะออกเป็น มุลานะ แต่ดูทรงแล้วไง แท้งมีตัวเดียวนะผมออก Broken Spear ดีกว่านะครับผม ก็ตัว The Batman เนี่ยเป็นตัวต้นเกมนะผมที่เก่งมากเลยนะตัวหนึ่งเลยนะแบบ เป็นตัวที่เวล4เนี่ยสามารถ solo queue ตัวบางๆได้ตัวหนึ่งเลยนะ ถ้า combo ชุดหนึ่งเต็มๆนะครับผม ว่าตัวมันเนี่ยเก่งต้นเกมมากนะครับผม The Batman นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไป late game เนี่ยตัวมันจะเล่นค่อนข้างยากมากเลยนะครับ ฉะนั้นการที่จะหยิบ The Batman มาได้เนี่ย ควรจะเน้นโฟกัสนะครับผม อารมณ์แบบโฟกัสตัวใดตัวหนึ่งนะครับอย่างเกมนี้เนี่ยผมกะจะเอามาโฟกัสยอนนะ ก็คือแบบจะกดยอนอย่างเดียวเลยนั่นแหละนะครับผม แต่แบบ เกมนี้มันผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง แต่ก็ยังได้อยู่นะครับผม อันนี้ถือว่าเพื่อนให้คลิปแล้วก็ขอบคุณนะครับผม มีมารยาทในเกมครับผม โอเค แล้วก็ฟาร์มไปนะ เนี่ยเห็นไหมตัวมันฟาร์มค่อนข้างไวอยู่นะ สำหรับ The Batman นะผม แล้วก็ Batman เนี่ยแนะนำว่าออกเป็น Full Damage ไปเลยนะครับผม เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดออกเป็นกึ่งแท้งเนี่ยเดี๋ยวบางที damage มันไม่สุดอย่างเงี้ย มันจะล้วงได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับผม เพราะตัวเราเนี่ยเอามาเพื่อล้วงตัว damage เขา จังจริงจังๆเลยนะครับผม ก็คือแบบถ้าเกิดยอมแลกได้ก็ยอมนะ แต่จังหวะนี้ผมรอดูเชิงก่อนนะ ผมคิดว่าป่าเขาน่าจะมารับกลางนะ แต่แบบ ดูทรงแล้วน่าจะไม่มาก็รีบเคลียร์ creep เลยครับผม เพราะว่าเดี๋ยวต้องลงไปช่วยข้างล่างนะ เนี่ยเพราะว่า ก๊อตไม่ใช่ก๊อตขอไปมังกรกำลังจะเกิดนะครับผม โอเคจังหวะนี้เราก็รอในพุ่มไปก่อนนะ เขายังไม่เห็นนะบอกว่าเรามานะ เนี่ยก็ให้เพื่อนมา โอเค อันนี้นกขึ้นนะ อันนี้ต้องรีบตีครับผม อย่างน้อยนกก็จะช่วยเปิด map ให้เราได้นะครับผม เปิด map เนี่ยเวลาที่มันไปข้างหลัง มังกรเนี่ย เราจะได้เห็นนะเผื่อเขามานะผม โอเค อันนี้เราจะได้แบบง่ายๆนะ เพราะว่าทีมเราตัว burst เยอะอยู่นะครับผม โอเค จังหวะนี้ก็รอนะ อันนี้รอแต่ลิงมานะ แต่ไหมแพนด้าโผล่ไวไปนิดนึงนะครับผม ก็ไม่เป็นไร นั่นเห็นไหม อันนี้ขู่เฉยๆนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาเช็ค เจอนะ เดี๋ยว skill 2ก็ติดแล้วผม เนี่ยแล้วก็เป็นจังหวะที่ Dark Slayer เขาเรียกว่าอะไร ทำ CC พอดีนะครับผม ก็คือ stun พอดีนะ ถือว่า <laughs> God Slayer เป็นผู้เล่นคนที่6ของทีมเรานะครับผม เพราะว่านาคอสอยู่ตรงนั้นด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้ ulti นะผม ก็เลยโดน CC ไปนะ เดี๋ยววันนี้ต้องไปรับกลางนะครับผม เพราะว่า ดูทรงแล้ว mage น่าจะยืนล่างค่อนข้างยาวเลยนะ ไม่รู้ว่าเขากดมาด้วยกันหรือเปล่านะครับผม ก็เราก็มารับนะเราก็ทิ้ง creep สองตัวนั้นไปเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยว timing เราจะเสียนะผมเนี่ยเพราะว่า red buff เรากำลังเกิดนะแล้วก็ patch นี้ผมดู buff ได้ง่ายขึ้นนะเรื่องเวลาการดู buff ครับผม ก็เราจะได้แบบไม่ต้องแบบติ๊กบ่อยๆนะว่า creep เราใกล้จะเกิดตอนไหนนะครับ ก็จะทำให้ไม่เสีย timing นะเดี๋ยวอันนี้เป็นรับกลางอีก wave หนึ่งนะ เดี๋ยวนี้รอดูนะอาจจะมีคนมา tag กลางนะผมเรียบร้อยผมเรา skill 2 ulti skill 1เนี่ยเห็นไหม นี่คือชุดเดียวนะครับผมนาคอสตายเลยนะ แล้วก็นาคอสเกมนี้ออกเป็น Soul Reaver ด้วยนะครับผมก็เลย นั่นแหละฮะก็จะบางมากนะผมก็จะแพ้ทางเราแบบเยอะๆเลย นี่ตีไปเดี๋ยวรอ punish ครับผม เห็นไหมเอาจริงจะให้แพนด้าก็ได้นะครับผมแต่ไปผมใจร้ายไปนิดนึงก็ไม่เป็นไร โอเคจังหวะนี้เราไม่ tag เพื่อนนะโอเคเดี๋ยวเอา creep ตัวนี้ดีกว่าครับผม เดี๋ยวตีไปโอเคเราก่อนตีแล้วครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราไปเร่งฟาร์มนะเดี๋ยวต้องไปรับกลางก่อนนะครับผมเอาไม่รับนะผมขออภัยนะก็ดู minimap ดีๆด้วยนะว่าเพื่อนเรากำลังขึ้นมารับหรือเปล่าไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนเราจะเสียเวลาเดินมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้ creep เพื่อนบ้างก็ดีนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเราจะไม่มีเงินนะครับโอ้ข้างล่างโดนนะ นี่ผมยังไม่ไปนะเดี๋ยวรอเอา buff อันนี้ก่อนนะผม โอ้ยังดีนะโอเคเพื่อนเราน่าจะรอดอยู่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรารีบเอา buff ไปเห็นไหม ตัวมันแบบฟาร์มไวมากเลยนะแล้วก็เกมนี้ค่อนข้างนำด้วยนะ อ้าวแล้วก็ Batman เนี่ยเป็นตัวที่ snowball เก่งด้วยนะครับผมถ้าเกิดได้ snowball นะคือแบบเป็นตัวหนึ่งที่โอ้ หยุดยากจริงๆนะครับผมนี่เดี๋ยวรอนะลิงมานะ นี่ติไหมแต่ลิงเขา reflect ไวอยู่นะผม เนี่ยเห็นไหมโดน stun ไปโอ้นี่เกือบตายโอ้จังหวะนี้นาคอสมานะ นี่ผมแลกเลยครับผมเนี่ยลองแลกดูนะเนี่ยเรามีดูดเลือดนะครับผม ตีไปตีไป ตีไปผมชนะนะครับก็ถือว่า <laughs> ก็อาจจะเป็นเรื่องของนั่นแหละนะเพราะเมื่อกี้เนี่ย ผมได้ kill ไปทั้ง2ตัวไงของผมก็จะนำนาคอสอยู่แล้ว ฉะนั้นก็แน่นอนนะผมว่านาคอสก็สู้เราลำบากนะครับผม แต่เราก็มีดูดเลือดด้วยนะจาก skill 2แล้วก็ mini stun นะผม ก็เลยแบบทำให้ผมสามารถสวนนาคอสได้นะก็ถือว่าดวงดีแล้วกันนะครับ เกมนี้กะจะมารับ heal เพน่าซะหน่อยแต่แหม ฮิวไวไปนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไร อันนี้เราไม่ต้องฝืนเข้าไปเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บ Objective อ่ะแล้วก็ แต่ Batman ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก็บ Objective ไวตัวหนึ่งเลยนะอารมณ์เดียวกับ Kriknak เลยนะผมเนี่ยเห็นไหม ตัวมันเป็นตัว burst นะครับผมแต่มันจะต่างจาก Kriknak ตรงที่ Kriknak เป็นตัว late game กลางเกมถึง late game นะผมแล้วก็ตัว Batman เนี่ยเป็นตัวต้นเกมถึงกลางเกมนะครับ เนี่ยอันนี้เราเห็นนาคอสละอันนี้ผมเปลี่ยนเป้าหมายแล้วผมจะไม่ไปกดย้อนละ เดี๋ยวนี้จะมากดนาคอสแทนนะจังหวะนี้ไม่ต้องรีบโผล่ผม เนี่ยมายืนรอดักเลยเขาก็ต้องออกทางนี้อยู่แล้วเดี๋ยวรอให้แพนด้าเข้าไปนะผมเนี่ยเขาใช้ skill หมดแล้วเรียบร้อยผม ตายนะครับ ตอนนี้นาคอสโดนไป4ตัวนะโดนผมไป4ตัวแล้วนะผมถ้าได้ดูนะ ได้ดูตั้งแต่ต้นนะครับผมก็คือ <laughs> นาคอสโดนไป4ตัวแล้วเราแบบเปลี่ยน target นะจากตอนแรกที่ผมกะจะมากด ยอนนะครับผม จะมาโฟกัสยอนนะแต่ไหม ไหนๆก็ได้นาคอสแล้วก็กดนาคอสให้เยอะๆเลยละกันนะครับผม เพราะถ้าเกิดป่า เพราะว่าป่าเขาเล่นไม่ได้ทีมเขาจะเล่นลำบากด้วยนะครับผมและอีกอย่างนึงเนี่ย ทีมเราเนี่ยเห็นไหม รูสุ เพน่าเนี่ยสามารถกดดัน ยอนได้ดีอยู่แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปกดดันขนาดนั้นก็ได้เราก็มากดดันป่าเขาแทนนะผม รอลิงนะเนี่ยลิงกระโดดปุ๊บ ulti skill หนึ่งเนี่ย ชุดเดียวหายนะแต่อันนี้ mage แอบลัดนิดนึงก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะผมขอแค่ให้เพื่อนเราได้ kill ก็พอ ให้เราหรือเพื่อนเราก็ได้นะครับผม เพราะว่า ยูเอะก็ถือว่าเป็นตัว late game อยู่นะ เดี๋ยวก็ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็น Broken Spear นะครับผมแล้วก็ออกเป็นดาบแดงเลยนะ ไม่ใช่ Broken Spear ขอไป Oni Arm นะครับผม เดี๋ยวอันนี้หายตัวไปนะโอ้ยจัง แหมเปิดตามาเจอพอดีนะผม อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าเวลาเปิดตาแล้วแบบเราหายตัวเงี้ยเนี่ย แล้วแบบมันจะเห็นไหมโอ้เปิด2อย่างนี้ก็เรียบร้อยต้องรีบ invade นะครับผม ต้องรีบ invade นะโอเคนี้ผมพลาดนิดนึงนะครับผม กลัวเขามาซ้อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยโดน shutdown ไม่คุ้มแน่นอน จังหวะนี้เราเห็นนาคอสนะเดี๋ยวดักนะโอ้แต่ แหมลิงดักอยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้วนะ วันนี้ก็อาจจะไปนั่นแหละแต่เหมือนนาคอสเพิ่งเห็น trap นะครับผม ไม่งั้นนี่ผมอาจจะใส่เขาได้นะ ก็แล้วยิ่งเกมนี้เนี่ยนาคอสออกเป็น Soul Reaver ด้วยนะเป็นสาย damage ล้วนนะครับผมก็ มันก็บางนั่นแหละนะครับ ก็ยิ่งโดนเรา ชุดเดียวตายได้ง่ายเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้มาเอา Objective นะเนี่ย พอว่างเราก็มาเอา Objective ให้เพื่อนนะเพื่อให้ ทีมเราเนี่ยเงินนำขึ้นไปอีกนะครับผม จะทำให้แบบอีกทีมนึงเนี่ยกลับมาค่อนข้างยากนะ แล้วก็เกมนี้เพื่อนเราเล่นดีกันทุกคนเลยนะครับผมเห็นไหม ตอนนี้ก็คือ 7-0 แล้วนะ ดูสกอร์ข้างบนนะครับผม ถือว่าเกมนี้ก็ถือว่าแบบ เจอตี้ดีนะผมก็สบายไปนะผมแต่ถ้าเกิดว่าเจอตี้ไม่ค่อยดีก็ลำบากนะครับโอเคเดี๋ยวมาลองเล่นกับลิงดูนะ รอ skill 2 ulti แล้วผม ถ้าเรามั่นใจว่าเรา skill 2โดนเนี่ยเรา ulti เขาใส่เลยครับผม แล้วก็แบบ ตีธรรมดาก่อนหรือว่า skill 1เลยก็ได้ครับผม แล้วแต่นะเนี่ยมันจะทำ mini stun นะครับ วันนี้ลิงก็เริ่มบ่นแล้วนะครับ <laughs> บ่นนาคอสนะเพราะว่าสกอร์นาคอสตอนนี้เนี่ยคือแบบ ก็ถือว่าแบบย่ำแย่นะครับ ผมก็พูดเลยว่าย่ำแย่นะ 0-0-4 นะผมก็คือโดนผมไป4ตัวแหละ ไม่รู้ว่าโดนอีกโดนคนอื่นอีกไหมนะครับผม อันนี้เราก็แค่ขู่ก็พอนะแบบให้ดวงตามันเห็นนะก็ถือว่าเป็นการเล่นจิตวิทยาด้วยนะครับผม เพราะว่า Batman เกมนำเนี่ยโอ้โห หยุดยากมากนะครับผม แบบการที่จะหยุดเขาเนี่ยยากมากจริงๆนะครับ เราก็เนี่ยเห็นไหมใช้ ulti หายตัววิ่งไปเรื่อยๆครับผม ก็พยายามหาเหยื่อลงนะเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้เนี่ยเราต้องใส่เลยนะเพราะว่าเขาดวงตาเข้ามาเห็นแล้ว เรียบร้อยผมโดนไป5ตัวแล้วนะนาคอสนะครับ ก็ถือว่าเกมนี้ก็ถือว่าได้ ปิดผนึกนาคอสอย่างสมบูรณ์นะครับผม ตอนนี้นาคอสจะกลับมาเนี่ยโอ้ยากมากแล้ว เพราะว่าแบบโดนกดไปขนาดนี้แล้วก็แบบเกมเราค่อนข้างนำด้วยนะแบบ snowball หนักมากนะครับ ต้องพูดเลยว่า snowball หนักมากนะ โอเคแล้วก็เนี่ยมาเอา objective ให้เพื่อนนะผม แล้วก็โอ้โหมังกรตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราใช้ skill เนี่ยก็จะยิ่งแรงเข้าไปอีกนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็คือตัวบางๆ4ตัวโดนเราชุดเดียวหายหมดแน่นอนครับผม อาจจะมีแค่เทนเนี่ยเดี๋ยวจังหวะนี้ skill เนี่ย skill 2โดนปุ๊บเรา ulti แล้วครับผมขอแค่มั่นใจว่าโดนนะ โอ้เกมนี้ค่อนข้างไวนะครับผมเนี่ยเพื่อนเราจะไปจบอ่ะเดี๋ยวเราเอานาคอสอีกสักตัวดีกว่านะครับ ไม่รู้เขาจะเข้ามาไหมนะครับ เดี๋ยวเข้ามาอยู่นะแต่ไม่เข้ามาแป๊บเดียวเอง เสียดายครับผม อุ้ยซูมไม่โดนนะครับถ้าโดนก็หล่อเลยนะครับผม ถือว่าเล่นค่อนข้างสบายมากสำหรับเกมนี้นะครับ เกมนี้เราก็เนี่ยตีเพื่อนพร้อมผมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปลาดนะครับเพราะเพื่อนเรามานาไม่มีละ เนี่ยแล้วก็ลิงด่า ลิงว่านาคอสใหญ่เลยนะครับผมเพราะว่านาคอสเกมนี้ก็โดนหนักจริงๆนะเดี๋ยวเราไปหานาคอสดีกว่า เราเห็นแล้วเราเห็นนาคอสโผล่แล้วเดี๋ยวเรามาตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวรอนะรอเนี่ยเรามั่นใจ skill 2โดนปุ๊บเนี่ยเรา ulti 1ใส่เลย รออูโดนไป <laughs> นาคอสโดนไป07นะครับผมจังหวะนี้ ก็คงโดนเพื่อนในทีมด่ายับอยู่พอสมควรนะครับโดยเฉพาะลิงนะ ก็แบบ จริงก็น่าสงสารนะจริงผมก็ไม่ได้จะแกล้งเขาหรอกแต่แบบ ก็เกมเรามันนำอะครับ ผมก็ไม่ได้จะไปแบบทำให้เขาโดนเพื่อนเขาด่านะ แต่เกมมันก็ต้องเล่นแบบนี้แล้วผมถ้าเกิดว่าจะแบบกดให้ยับยับนะครับหรือว่าเป็นการ snowball อะไรแบบเนี้ยโอเคเราเข้าไปนะครับผมแท้ง เหมือนจะมีแท้งแหละที่โดนเราชุดเดียวไม่ตายครับผมแต่ก็ไม่เป็นไร โอเคนี้เพื่อนเราตีป้อมแล้วนะครับอันนี้น่าจะเอานาคออีกตัวนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไร ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกมนี้นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมก็สามารถนำไปเล่นกันได้นะสำหรับ The Batman นะผมถ้าเกิดว่าเราจะเอามาโฟกัส ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวบางๆเนี่ย ตัวโฟกัสยอนก็ได้ครับผม ก็ถือว่ามาเล่นได้เหมือนกันนะแล้วก็ตัวมันเล่นไม่ยากด้วยนะครับผมพยายามเล่นต้นเกมให้ได้ก็พอนะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากบอกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ